ผมจะมาอัปเดต map Tower Defense นะครับผม Toilet Defense อะไรสักอย่างนี่แหละจำชื่อไม่ค่อยจะได้ด้วยดิมันอัปเดตอะไรมาหลายอย่างเลยนะ ทั้ง UI ระบบเมือง ระบบอะไรต่างๆไปหมดเลย แล้วก็ ไททันตัวใหม่ ไททัน Cover Man ระบบใหม่เยอะมากเลย ใช่ แล้วก็นี่คือตู้ใหม่เหรอ ตู้ใหม่ 10 อุ้ย โหดนะเนี่ย 0.2 ระยะ 55 นี่ตัวอะไร อ๋อ ถ้ามีใบ cover 100 ก็สามารถซื้อได้เลยเหรอ มันทำอันนี้ใหม่ มันทำใหม่ สวยขึ้นนะเนี่ย สวยเลย ใช่ สวยอะ เออ มันทำมาใหม่หมดเลยเนี่ย ได้ใบ cover มาจากไหนเอ่ย อัปเดตอะไรมาบ้าง มันอัปเดตกิจกรรม มันเซ็ต เฮดเทครับใบ cover เพื่อใช้ lucky lucky เออ lucky คืออะไร lucky cover นี่คือด่านใหม่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวลองเล่นด่านใหม่เลยดีกว่าปุ๊บเล่นด่านใหม่ก่อนปุ๊บ let's go นี่ไงตัวใหม่ ปรับปรุงอ่ะ มันปรับปรุงไปหมดเลยนี่ด่านใหม่วะนี่ด่านใหม่ด่านใหม่มันมียานอวกาศด้วยใช่ยานอวกาศด้วย ตัวก็ตัวเหมือนเดิมนะพวกผมไม่ได้อะไรเลยนะมาผมอยากรู้เหมือนกันว่า cover มันหาจากไหนอันนี้ก็ด่านมันก็เหมือนเดิมเปล่าวะหรือมันแตกต่างกันใช่โอ้ยเพิ่งตื่นเลย เห็นอัปเดตใหม่ก็เลยขึ้นมาอัดโอ้ไปตายหมด ชิวๆอ่ะ เออ เล่นชิวๆอ่ะ เล่นก็ชิวอ่ะ ชิวๆไม่คิดอะไรอ่ะ กับระบบใหม่ๆ แต่ก็ map เขาก็ทำสวยดีนะ เดี๋ยวผมไปตะลุยดู map ทำ map ดีกว่า แค่อยากรู้ว่าเขาเอา cover มาจากไหนนั่นเองมันเพิ่งอัปเดตเมื่อวานนี้ใช่ไหมใช่ใช่อัปเดตเมื่อวาน ปรับปรุงล็อบบี้ก็สวยดีนะล็อบบี้อ่ะแต่ว่าไม่สวยล็อบบี้สวยเลยใช่ดูดิ map ก็สวยนะแบบสว่างขึ้นนะ ไม่ขาวแล้วมาแล้วตัวรถถังหมุนติ้ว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 มันเป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วอ่ะอ๋อมันไม่ขึ้น EP เนาะมันไม่ใช่ต่อจากอะไรนะเขาเรียกไม่ได้ต่อจากภาพยนตร์ใช่ไหมมันต่อจากนี่คือเขาอัปเดต เพราะว่าเขาอยากอัพเฉยๆแบบไม่มีอะไรทำหรือเปล่านี่เขาเห็นผมไปเห็นเขาบอกมาว่าได้ไหมวะว่าเขาเจอผู้เล่นอ่ะเออเขาเจอผู้สร้างเกมอ่ะไม่ใช่หรอมั้งเออ สไปเดอร์แมน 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 สไปเดอร์แมนนะ เดี๋ยวผมอัพตัวนี้ 2,500 ให้มัน ตีเยอะๆ มึงนอนจังเลย 600 600 โอ้ย โดนยังไงแม็ก ตัวนี้มา แล้วก็วางตัวนี้ วางซ้อนไปเรื่อยๆ วางฮะอ๋อ โอเค อีก2อันก็เต็มแล้ว แต่เสียดายนะแม็กยังไม่มีกันนอนนะ ใช่ ผมไม่ได้มาอัปเดตอะไรเลยอะตัวเนี้ย โอเคครับ มาเรื่องที่37เรื่องที่38ผมมีอะไรจะพูดนิดนึงครับ คือคนดูเบื่อหรือเปล่าครับ ที่แบบเรื่องอะไรที่มันซ้ำๆซากๆที่มันแบบ มันมีแต่อะไรเดิมๆอะ เบื่อหรือเปล่า เบื่อหรือเปล่า ผมแค่อยากรู้ อุ๊ย สไปเดอร์แมน ใช่ๆเหลือ2เว็บสุดท้ายแล้ว มันจะจบเกมแล้วเราจะไปหาใบ cover เหรอ ใบ cover 100 ดอกนี่มันหาไปไหนเล่นเหรอ เล่น10 wave เหรอหรือว่าไง10 wave ก็10 ด่านไง ถูกไหม ถ้าด่านละ1ใบก็แล้ว10 ด่าน ถ้าได้1ใบเท่ากับต้องเล่น กันได้กันได้ กันได้นั่นแหละ การสตันอะ มาบอสมาแล้วบอสมาแล้วจะจบเลย จบแล้วจบแล้วจบแล้ว จิ้ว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  ผมไม่อยากที่จะเติมอะไรเยอะนะเพราะว่าผมอยากไปเรื่อยๆของผมอะไปแบบเนี้ยมันดูสนุกกว่าสมมติว่าเติมแล้วเรามีทุกอย่างเราก็น่าเบื่อถูกไหมใช่ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะเติมเท่าไหร่เพราะว่า ผมอยากไปแบบเรื่อยๆชิลๆอะ ไปแบบเรื่อยๆชิลๆอะเหมือนกับทรงผมเนี่ยที่มันยาวเรื่อยๆอะ ใช่อ่ะ มันมี50 wave เหรอ อ๋อลืมโทษที ใช่เหรอมันมี50 wave เหรอ จำไม่เห็นได้แล้วว่ามี50 wave มันเพิ่มหรือเปล่าอ่ะ มันเพิ่มหรือเปล่าวะ มี50 wave เหรอ ผมก็จำไม่ได้แฮะมันมีแค่50 wave อ๋อ โอเคงั้นไปเจอกันที่ wave ที่48แล้วกัน48 47เจอกันเลยไป let's go โอ้ย มาดู wave ที่44ผมเจอตัวใหม่ว่ะ ก็ไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนเลยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย Flying อ่ะ Flying Rocket อ่ะ เนี่ยตัวเนี้ยผมไม่เคยเจอเลยนะ ตัวใหม่เหรอ มันยิงจรวดหรือเปล่าตัวเนี้ย แต่มันบินช้าอยู่ไวอยู่ไวอยู่ ใช่ มัน wave ที่4 5 50 wave เหรอ ใช่ใช่เหรอ จำไม่ได้ใช่ เออเดี๋ยวก็ชนะแล้วชิวๆชิวๆ ไป นั่นหลับ ไปกันต่อ wave ที่48เฮ้ย8อ๋อก็มี50 wave ถูกแล้วถูกแล้ว ผมงงเลยเนี่ย เบอร์เพิ่งตื่นนะ เบอร์ขอโทษได้ไหมล่ะ ใช่ อันนี้6เดินมา602,000รู้สึกว่ามันถึกขึ้นเปล่าวะ ให้เรามาเป็นสุดท้ายแล้ว ที่39 16 นาที รับตามจบ ระดับไฮ มา UFO มาแล้ว เฮ้ย UFO มี2ตัว นี่มาแล้วบอส Toilet 3.0 ยังหล่อเหมือนเดิมอ่ะ ไปแน่ได้รถอย่างไวได้รถอย่างไวได้รถอย่างไว ติดสโลด้วย ฮะอ๋อนี่ไงเป็น cover 5 ดอก ก็ว่าผมต้องเล่นเกมประมาณ50 เกม อ๋อ แต่ละ นี่ไง cover มันทำมาจากถ้าระดับ high ก็ได้5 ดาว ครับ Nightmare ก็ได้10งั้น ก่อนที่จะจากกันไปสุ่มเลยดีกว่าว่ามันมีตัวอะไรมาบ้างตัวใหม่ ตู้มอยู่ตรงไหนวะเนี่ยหายตู้ตู้ตู้หายตู้หาย มีตัวอะไรมาหรือเปล่า มีตัวเดิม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 นี่มา มีไททันสปีกเกอร์ กับตัวนี้เดี๋ยวงั้น เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกัน แล้วก็